ทองเส้นใหญ่เว้ย
วันนี้ก็มาดูบรรยากาศการชั่งน้ำหนักตอนเช้าๆที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับ ฟ้าเป็นหนึ่งต่อน้ำหนัก2ปอนด์ให้กับหนึ่งอุบลศิษย์เชฟบุญธรรมครับ เดี๋ยวก็ลองมาดูสัมภาษณ์หนึ่งอุบลแล้วกันนะครับ
ใช่สวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงเผื่อทางบ้านเขาไม่รู้จัก
ครับผม ผมหนึ่งมนชอโชคปัญญาหรือหนึ่งมนเชียร์บุญดำครับ
เซฟเอ้ยซ้อมที่ไหน
ซ้อมเชียร์บุญดำครับ
กี่วันได้
ซ้อมได้ประมาณ20 วันครับ
20 วันนี้ลงมาจากบ้านนานแล้วดิ
ครับผม
รอบนี้เก็บตัวที่นี่ยาวเลย
ครับผม
คู่ปล้ำคู่ซ้อมเป็นไงบ้าง
ก็มีตัวใหญ่ครับผม
หลายคนวันนี้มีโอกาสชิงแชมป์ว่าง
ครับผม ครับผม
แชมป์กี่เส้นแล้วเราเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีเคยชิงกี่ครั้งแล้ว
ครับผม ไม่เคยชิงครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ครับผม
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
130 128กับ 126ครับ
ร้อย เราได้2 ปอนด์ด้วย
ครับผม
โอ้โห2 ปอนด์นี่โอเคไหม
โอเคครับ
เห็นฟอร์มของพี่เขายัง
เห็นแล้วครับ
มีอะไรหนักใจไหม
ไม่ครับผม
เราสไตล์มวยสไตล์ไหน
ครบเครื่องครับ
เดินชน
ครับผม
เดินบท
ครับผม
กอดคอ
ครับ
เด้งตี
ครับผม
พี่ก็ฝีมือใช่ไหม
ครับผม
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ17ครับผม
สูง
175ครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
น้ำหนัก ปล่อยๆ63 64ครับ
63 64โตวันโตคืนนะ
ครับผม
โอ้แล้วไอเราถนัดซ้ายถนัดขวา
ถนัดขวาครับ
ถนัดขวาฟอร์มหลังของเราเป็นไงบ้าง3
ครับผม
ไฟต์
สามไฟต์ก็ชนะครับ
ชนะหมดเลย
ครับผม
ชนะใครบ้างชนะมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ชนะติดต่อ5ไฟต์ครับ
5 ไฟต์นะ
ครับผม
อ่ะเอา3ฟอร์มหลังพอ
ตามฟอลังชนะคอปเตอร์ครับบีเอ็มยิมแล้วก็ชนะชันยุทธสายรุ่งเรืองแล้วก็ชนะพลังบุญตะวันได้
แล้วก็ ที่นี่
ครับผมแล้ว
โอ้
ศึกนี้
ก็ชนะสายฟ้าน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ครับ
อ่ะอีกทีชนะใครอีกทีจำได้ไหม
สายฟ้าน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ครับ
เฮ้ยชนะ5 ไฟต์ติดนะ
ครับผม
แม่สดหลายๆเอาเป็นคนจังหวัด
โคราชครับ
โคราชเอาฝากเดี๋ยวฝากอะไรถึงพี่เขาไหมฝากมาหนึ่งว่าไหม
ก็ฝาก
<laughs> ฝากไว้
ก็สู้เต็มที่ครับพี่
ผมมาสู้อยู่แล้ว
ครับผม
อ้าวโอเคฝากคนที่บ้านหน่อยติดตามช่อง3วันนี้ครับ
คนนครราชสีมาเป็นกำลังใจเชียร์ด้วยครับสู้เต็มที่ครับผมขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากเราจะหันหลังนะหันหลังนะดูหลังหน่อยนี่เหงื่อไม่ออกเลยมาน้ำนี่มาพอดีนะมาเกินจุด 2ใช่ไหม
ดูรูปร่างของ เจ้าหนึ่งอุบลนะครับ
สบายสบายโอเคขอบคุณมากน้องชายครับผมสวัสดีครับนี่
เกินจุด 2นะครับ
โตวันโตคืนเหลือเกินคนนี้
ก็ได้น้ำหนัก2ปอนด์นะครับ
ถ่ายรูป
ดูมวยฟรีออกตัวพักยกนะครับบางทุนได้จ่าย 100% เชียร์มันสะใจครับ แอดเพื่อนในไลน์แอดมวยดังนะครับ หรือว่าดูลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผม